ตอนนี้เราอยู่ร้านข้าวแกงนครสวรรค์นะครับ พี่น้องเราอาจจะแวะกินข้าวกันที่นี่ อร่อยไหม
อร่อยค่ะ อืมดูอร่อยหรือไม่อร่อยดูนี่ครับนี่เลยเกลี้ยงเลยเห็นไหม นี่อร่อยไหม นี่ก็เกลี้ยงเลย นี่ โอ้อันนี้ลูกชิ้นนะคะนำเสนอว่าลูกชิ้นที่นี่อร่อยอร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยหรือไม่อร่อยดูตรงนี้ครับดูตรงนี้
สวัสดีครับ นี่คือรายการช่องห้านะครับ เกี่ยวกับเมนูอาหารนะครับที่ขึ้นชื่อลือชาเกี่ยวกับของอำเภอดอยเต่านะครับ ก็คือผัดมาม่าสายลูกชิ้นนะครับ
ใจเย็นดิว่ายังไม่ได้กินเลยพอพอพูดเสร็จแล้วไม่ได้กินละก็บอกพูดต่อไป นะครับ เป็นเมนูอาหารที่ต่างถิ่นมาแล้วก็ลิ้มลองแล้วติดใจแน่ๆครับ นอกจากเป็นสถานที่ที่ดูแลสวยสดงดงามนะครับ แต่แล้วเราได้ลิ้มรสเกี่ยวกับรสชาติอาหารที่อร่อยมากๆโอ้ยกูไม่ได้กินเลยกินแต่เราต่อไป
ตอนนั้นที่เข้ามาเพื่อจะนอนที่บ้านได้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะดูหน้าที่ครับ
วันนี้นะคะการเดินทางจากเชียงราย
มาที่ดอยเต่าใช้ระยะเวลาทั้งหมดแปดชั่วโมงค่ะเก้าชั่วโมงแล้วเก้าชั่วโมงแล้วเก้าชั่วโมงยังจะไปกรุงเทพเหนื่อยไม่สุดๆแต่ไม่ถึงไหน ฝนจะตกแล้วค่ะตอนนี้ฝนจะตกแล้วค่ะพี่จะได้นอนที่ไหนกันคะเนี่ย อันนี้หอหญิงที่ไหนหอชาย
รักเด็ก สสสส
ครับรักเด็กครับรักเด็กรักเด็กคุยกับน้องด้วยนะเดี๋ยวสอบไม่ผ่าน ไหนเด็กในสังกัดอยู่ไหนคนเดียวเหรอ
รอกันนะ อ่าไหนเด็กในสังกัดอยู่ไหน อ่ารักเด็ก นะ
ไหนใคร
สองคนนี่
อยากร้องไห้อยากกลับบ้าน มาอยู่กับเพื่อนๆที่นี่สนุกไหมครับ เพื่อนสนุกไหมครับ โอ้โหฝั่งฝั่งนี้เงียบเลย เด็กๆเงียบเลยมีแต่พี่ไม่สนุก อ่ะสนุกหรือไม่สนุกครับ อ่าสนุกอืม ยกขึ้นสองสองข้างเลยสองข้างเลย
ยกยกแบบมั่นใจมั่นใจ
แล้วก็นี่คิว ชี้ชี้มาแบบนี้ ชี้ชี้เข้าไปที่ตรงนี้ อ่าแล้วก็จูน สองครั้ง อุ้ย มีหลงมาอีกมีหลงมาอีก มีหลงมาอีกอ่ะหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หนึ่งครั้ง โอ้เยี่ยมมากตบมือห้าครั้ง เอาให้ดังกว่านี้ ขอดังๆอีกห้าที อีกห้าทีดังๆ อ้าวทำอะไรดีนะ ทำอะไรดีนะ เอาให้ทุกคนลุกโอ้โห ศาลาของเราน่าจะแคบลงแคบลงเนาะ อ่าเอาตรงตรงนี้ขยับไปอีกได้ไหมครับขยับไปอีกครับขยับไปอีกครับอ่า ทำอะไรดีนะ ทำอะไรดีล่ะตบมือห้าครั้ง เอาให้ดังกว่านี้ ขอดังๆห้าที ให้ห้าครั้ง หัวเราะร้องไห้เนาะ ความสามารถพิเศษจริงๆนะการน้องต้นเชิญกัน ฟังฟัง ฟังขอเชิญในมือหน่อยครับ น้องฟังน้องฟังลง เอาตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างตรงไหนบ้าง อ่ามา เอาไปนะแต่ว่ารอบต่อไปนะครับ เด็กๆจะต้องเร็วกว่านี้นะ น้องๆหนู สองสองสอง สามสวัสดีสวัสดีสวัสดี วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดีสวัสดี เอา มาพบกันเอ้าเธอกับฉันพบกันสวัสดีสวัสดีเอ้าสวัสดีสวัสดีสวัสดีวันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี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 วันนี้เรามาพบกันเธอกับฉันพบกันสวัสดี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 วันนี้เรามาพบกัน เธอกับฉันพบกันสวัสดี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 วันนี้เรามาพบกันเธอกับฉันพบกันสวัสดีสวัสดี ใต้สะพานใต้สะพานใต้สะพานพรุ่งนี้ก็ใต้สะพานใต้สะพานสะพานหัก สะพานหัก อ่า ทีนี้อ้าวลิงจ๋า ลิงร้องยังไง อ่ะลิงพร้อมนะหนึ่งสองสามมีฟู
ลิงจับลิงได้ทั้งฝูงเลยอ่ะใครเป็นหัวหน้าฝูงลิงนะพาพาลูกลิงไปจับหมดเลยนะ
แล้วก็อู้กันม่วน แล้วก็ ถ้าใครใครหูภาษากันนะแล้วก็ ขอซื้อกันทั้งตัว แต่พ่อหลวงนี่ก็อู้ไปจ้างนะแต่ยังบุญน่ะกะเหรี่ยงสกอร์พ่อหลวงอู้ไปจ้างแต่พ่อหลวงก็เป็นกะเหรี่ยงโปนะครับ อู้อู้เมืองในหัวอยู่เนาะ มันเป็นของเมืองเนาะ
ไข่ยังไม่เดินทางอ๋อเดินทางไปแล้วทีมพิกปิ่นนะครับไข่เดินทางไปแล้วถึงที่นะครับปลอดภัย ปลอดภัยปลอดภัยถึงที่ปลอดภัยนะ อ่าใกล้จะหมดแล้วยังอ่าไข่ไปแล้วนะครับไข่ไปแล้วครับโอ้โห ต้องเสียครับโอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นนะครับใจเย็นๆนะครับน้องโจน้องโจใจเย็นๆใจเย็นๆใจ
เล่นเกมนี้นะคะก็ได้ความสามัคคีค่ะ แล้วก็ก็ได้ความว่องไว แล้วก็มีความตั้งใจค่ะ แล้วก็มีสมาธิด้วย กลุ่มหนูนะคะที่มะเขือที่เออคือ ที่มะเขือเทศก่อนค่ะ เพราะว่ามะเขือเทศนี่มันนุ่มนะคะ
จะเริ่มจากกะเหรี่ยงสกอร์ก่อนแล้วตามด้วยโปรนะครับคำว่าพ่อครับ
พ่อสกอร์ก็พูดว่า ป้าหรือว่าป้าป้านะครับ
พ่อนี่กะเหรี่ยงเขาพูดว่า เพ
เพ เพนะครับอ้าวเสียงครับ
เฮหนูเฮ
เพ
เพ
เฮ
แผ่
แผลแผลเขาเรียกว่าแผล
เพ
แผล
เพ
เฮ
เพ
เพ
เฮ
อ่ะคำที่สอง
เค เก้าเคเก้าเค
เก้า
เคเก้า
อ่ะจะเอาไปใช้ในคำไหน
เก้าเค
โอเค แฟนครับช่วยกันร้องเพลงด้วยหนึ่งสองสาม ครับตอนนี้ต่อแถวเลยนะครับรับประทานอาหารใครไม่พอนะครับมาต่อได้นะครับ ให้รับรอบแรกไปก่อนนะครับถ้าใครคิดว่าทานไม่ไหวตักมากเกินไปก็บอกลดได้นะครับแต่ถ้าใครไม่พอก็มารอบสองได้นะครับเพราะว่าจะได้รับประทานอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับ อ่า ตอนนี้เข้าแถวได้เลยนะครับทยอยเริ่มเข้าแถวนะครับเพราะว่าพี่ๆเขาตัก
ที่เนี่ย ที่อาโกติ อาโกติ ฮะ ติเมื่อกี้มันมีร้อนนะ
ที่เราใส่ชุดด้วยอาจจะร้อนหน่อยแต่ก็น่าจะโอเคและอีกอย่างหนึ่งที่พอเรากลับบ้านไปเนี่ยให้นำภาชนะพวกถ้วยชามอะไรที่สามารถบรรจุอาหารได้นะครับเพราะเนื่องจากว่าอาหารตอนบ่ายเราค่อนข้างจะมี ยังมีเยอะอยู่ดังนั้นเราจะไว้เก็บไว้ทานตอนเย็นนะครับเราต้องไม่ได้ทำละอาหารนะครับเอาไว้ทานเออทุกบ้านต้องเอามานะครับเพราะว่าไม่งั้นของมันจะเหลือแล้วก็เสียดายอย่างยิ่งยวดดังนั้นเนี่ย ให้น้องๆเอาถ้วยเอาชามเอากระมังถังเปเท่าที่จะสามารถบรรจุได้เออพอที่มันจะทานได้หนึ่งมื้อนะให้เอามาด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม แต่งชุดเผื่อพ่อแม่ด้วยนะครับ
นี่แบตหมดไปก้อนแล้วเนี่ย
อร่อยไหมครับ ไหนลองกินท่าอร่อยให้ดูสิ ท่าอร่อยกินยังไงอ่ะ อืม
กินขนมจนไม่รู้จะกินอะไร
คนไทยคนไทยน้ำลายไหลเลย
มือนังหนา
จะอยู่ไหนครับ
จะบ้าเหรออายนะ
อ่ะ ไหน
เร็วเด็กหญิงตอง
เรารู้แล้วว่าปัญหามันเกิดจากตรงไหน ไม่เคยทำกันเลย
ที่บ้านเธอไม่ทำแบบนี้เหรอ
มีแต่น้องไม่เคยทำ
เหรอโอ้เด็กรุ่นใหม่ทำอย่างนี้ไม่เป็นแล้วเนาะ
เป็นแล้วแต่ก็หลวงไม่ทำมาได้ก็ตัวเรา
ไม่ได้หรอไอ้อย่างมาติดเบ็ดที่ไหนเนี่ย อ่ะอ่ะแม่ โอ้ มันจะจะได้ อันนี้ถอยหลังนี่ใส่เกียร์ถอยหลังเนี่ยไปถึงเดินหน้า โอ้
มันไม่ไปแล้ว
อันนี้สาวกะเหรี่ยงรุ่นใหม่ทอผ้ามันเป็นได้กินละ
เอ๊ะเพราะอะไรมันถึงไม่ไปอะคะ ทำไมเราทำเองแล้วมันถึงไม่ไปเนาะ
ความชำนาญ
สงสัยไหมสงสัยไหมทำไม่เป็น
อ่ะลองลองดูเราไปสวนก็จึ้ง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 เนี่ยไอ้ก็อยู่บ้านหมุนทั้งวันแล้วเครียดมากเลย
แต่อาคารนี้อยู่ได้ทุกที่นะแต่อย่างนี้น่าจะไวกว่า
เราจะรอรถเมล์เรียนเองได้หรอก
ซื้อได้สามเล่มแล้ว
พอพอผ้าเสีย เมี่ยงนี้
แน่นอน
ผ่อนตอนที่เราจะม้วนเข้ากอง
โยนเอาแต่
นี่เขาถึงบอกว่าผ้าฝ้าย
จะเนี่ยติดตัวอย่างนี้พอแล้ว
ไปแห่คน ไปแห่คนทำเป็นยังไงไม่รู้วันนี้มีข้าวปาก ไม่รู้คือไม่รู้
ไปไหนแล้วแม่นะไปไหนแล้วเนี่ยติดตัวอย่าง
ถ้าได้อันหนึ่งก็อันแรกในชีวิต ได้ขึ้นมาขึ้นหนึ่งในชีวิต
เดชสารอะไรครับ ฮะ สารอะไร
กระบุงครับ
กระบุงเหรอ อ๋อ สารให้ได้กระบุงหนึ่งอันเนอะแล้วก็กับ
บะบะบะเยอะ
มาดอกไอ้นี่นะไม่กล้า เออ
ชัวร์แล้ว
ชี้แล้ว
ถ้าถ้าที่ใบ พอครับที่ใบนั่นไม่เอา ถูกคุยไปช่วยแล้ว
แค่คนบัตรทีแล้วที่คาซอได้
อืมต้องเป็นแน่งเริ่มจะเอียงแล้ว อันนี้คือผลงานของน้องๆ ใช่ไหม
แล้วนี่เขาใจ เขาใจต้นอะไรอย่างนี้ต้น
นมควาย
นมควาย นมควาย
นมของควายมาไหม
ลูกลูกนมควาย
ไม่เสียจะตก แล้วไปประตากันอ่ะ
มันมีมั้งแต่เป็นที่มาต้องไปเวลา แล้วประสบการณ์เนี่ยซีอะไร
เจ้าพี่งานจะมาจัดตัว
อืม
โยโย่กับโจโจ้เนี่ยโดโด้กับโยโย่ พูดไม่เป็นเป็นไม่เป็นก็ดู
เอาต่อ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 ครับต่อ
ไอ้ตรงนี้มันจะเท่าเท่ากันนี่หนูไม่ได้ทำค่ะ นี่เพิ่นว่าไม่ได้ทำนะคะข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ คืออีกอันหนึ่งคือนี่เราเหมือนตะกร้าแต่ว่ามันจะสานถี่นิดนึง มันจะตั้งแต่ปลายแหลมๆขึ้นไป เออมันจะเหมือน กรวยค่ะเหมือนกระสวยอะไรสักอย่างหนึ่ง อันนั้นก็จะทน ถ้าเราใช้ไม้หวายก็จะทนมากกว่า แต่ก็ ถ้าใช้ไม้ไผ่ก็ได้ค่ะ
เอาตัวอย่างมามาบอกด้วยเมื่อกี้เห็นถือถือมา นำเสนอด้วย
อันนี้ก็คือใบของ ต้น ต้นใบนมวัวนะครับ ใบนมควายนะครับ มัน เปลือก
ชั่วโมงขึ้นไปครับ ถ้าเกิดว่า สองชั่วโมงก็สีก็จะเปลี่ยนดีนะครับ อันนี้ก็ทำมาจากใบกล้วยนะครับ แล้วก็เปลือกเปลือกลิ้นช้างนะครับ
ทุกคนนั่ง ทุกคนยืน ทุกคนยืน ทุกคนนั่ง ทุกคนนั่ง
ได้ก่อน
ทุกคนยืน เอาพร้อมเริ่มเลยอุ้มละกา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  อุ้มละกาอุ้มละกาปากละกาอุ้มละกาอุ้มละกา ปากด้วยนะครับปากด้วยนะ คนไหนเหมือนเอกคนไหนเหมือนเอก
พี่ไอทำยังไงก็ไม่แอบ
พร้อมแล้ว
พี่ไอทำยังไงก็ไม่แอบ
แล้วหนึ่งสองสาม อุ้มละกาอ่ะเช็ดเช็ดเช็ดอ่ะอ่ะเด็กผ่านไหม ใครช้าใครช้า สี่สามสี่อ่ะแอปเปิ้ล
เฮ้ยแอบ
โคตรอ่ะไม่ท่าอ่ะท่าเข้าซีลาไม่นะเสียมิเต้ไปว่านะนะ เขาเว้เธอค่ายได้หัวนะอันกีแซ่นะแน่ผูแซ่ผู้ดีเนาะ อ่า
พวกเราจะโต ไม่นานเรา ตัว หนึ่งสองสาม ส้มตำมาละกอส้มตำมาละกอส้มตำ อายกหน่อย ยกหน่อย เออ เออ มีปลาร้า อ่ามีปลาร้าตัวน้อยเอามาใส่ส้มตำดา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 เออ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  อ้าวอันนี้เป็นรอบยก
สามสี่เด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลังเด้งซ้ายเด้งขวาเด้งหน้าเด้งหลัง เป่ายิงฉุบ ซิกาซัมบาลู ซิกาซัมบาลา
รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะครับ ยินดีกับน้องๆนะครับที่มาศึกษาดูงาน มาเรียนรู้กระบวนการวิธีทำ ของสินค้าโอท็อปหรือว่ากลุ่มทอผ้า
ผู้ชายก็ทำได้นะแต่เพียงแต่ไม่ทำเฉยๆนะ
นี่มันตัวมันอะตอนตัวนี้
ไม่ปีบ้า
มาเลยครับมาเลย น้องๆผู้ชายที่อยู่ตาราง ฮัลโหลฮัลโหลน้องๆที่อยู่ที่ตอนมากอะไร รีบเข้าห้องน้ำนะ
แล้วแล้วหน้าร้านเราอยู่ตรงไหนอะคะที่ทำสำเร็จแล้วไปวางขาย
ตาลายยังลูกหิวข้าวยัง
เหมือนเลย
ชิมได้นะลูกนะ ด้วย ผมไม่ได้ขั้นตอนในการที่เราจะถ่ายขึ้นมา ให้เป็นเต้นเป็นเต้น ปรับมือไว้หน้าขาดพอจะมือเจ๊ใคร บ้าอะไรเสีย
เอาว่าโปหรือโปรเนาะ
โปรโปรโปร
ศึกษาเธอแค่เด็กมวยนั่นเอง
ขอบคุณยังขอบคุณละขอบคุณก็ปรบมือสิลูกโอ้โหมองเลย
หนึ่ง สอง สาม
สี่ ห้า
เปลี่ยนเป็นสีแดง R E C นะคือถ่ายแล้วถ้าเราหยุดจะถ่ายหยุดถ่ายก็คือกดอีกทีหนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
ที่นี่วิวสวยมาก
เหนื่อยครับ วิวสวยแต่ว่าคนเหนื่อย
ๆดำมืดมืดหมดเลย
ไปตามไป
เห็นน่ากลัวเลยเนาะ
ต้องไปคนเดียวอ่ะ
I was everything, nothing all in one. When you found me, I was feeling like a cloud across the sun.